ถ้าผมไม่เลี้ยวเมื่อกี้มันก็จะลงตรงนั้นนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ อ๋อ ผมมาบ่อยอยู่ มาบริษัทไอ้วอเทคนี่แหละ
นั่นแหละ
เมื่อก่อนผมซื้อ power อืมทางเลี้ยวเข้ามีเซเว่น
เนี่ยชนกันด้วยนะเนี่ย งานนะงานสมบัติบุรีมีงานอยู่นะชนกับวัดภูนอยู่
อ้าว
ห่างนี่สมบัติบุรีก็ไปนิดเดียวเอง
ครับ ก็อยู่ตรงโค้งเนี่ย
ใช่ก็ไป แยกไอ้ไซน้อยอยู่
ไม่กิโลไม่สี่ห้าโลเองครับ
ใช่
ตั้งแต่วันน้ำท่วมอะเรายังไม่ได้มาเล่นอีกสักทีเลยสมบัติบุรี
ปีนั่นแล้วแหละ
ครับ
ผมก็ไปอยู่เขาจนอะไรแหละ สามคนอยู่ในเต็นท์อ่ะมีผมมีบอสมีพี่ยุทธ เปียกทั้งตัว
อืม
แฟนผมอาจารย์กบก็โทรไปเธอยังไม่กลับบ้านอีกเหรอฝนตกนะ กระตกที่เละมันทิ้งกันไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นลูกหมาด้วยกันอยู่เลยเปียกทั้งตัว เนี่ยเบนซ์เบนซ์ดูเนี่ยขวามือเนี่ยเขาปลูกเห็นไหม
ปลูกอะไร
ไอ้ ผักสลัด
อืม
ไอ้ที่ไปใส่รองพื้นยำอ่ะ
อืม
อีสานเรียกอะไรผักผักสลัดใช่ไหม
ผักกาดไอ
ผักกาดขาวอ่ะผักกาดไม่ใช่ผักกาดขาวผักกาดอะไรผักกาดไอ้
ผักกาดหอม
ผักกาดหอมอ่ะเออ
ภาษากลาง
มากลางอ่ะ
ถ้าบ้านก็เอินผักสลัด
สลัด
แล้ว
ก็
พี่สองพามาเบิ่งทางเข้าวัดครับ
เนี่ยครับ
อันนี้อีกทางหนึ่งใช่ไหมสอง
อันนี้คือทางถนนปกติ
ทางที่
ทาง
เลย
สะดวก
ปกติ
ทางสะดวกเลยเนี่ยอันนี้นี่เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย
อ่า
ไอไอไอเมื่อกี้ที่เราเลี้ยวอ่ะ
แสดงว่าเราต้องออกเส้นใหญ่เลย
ใช่
ออกเส้นใหญ่ง่ายกว่า
ง่ายสุด
ง่ายกว่า
เออ
วิ่งสบายกว่า เขาบอกออกวิ่งออกไปนู่นเลยเลี้ยวมาก็ไปถนนใหญ่ ชิดซ้ายไว้เลยปั๊มปตท ไปหน่อยนึงก็จะมีซอยเข้า ก่อนจะข้ามสะพานน่ะ นี่ครับ เนี่ยเขาว่าปักธงมาแล้ว
อืม ไปถึงไอ้ตรงสถานที่วัดที่เราดูเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ลงดีกว่า
เดี๋ยวมีวน
จะไม่
วนออก
เออจะได้ไปไม่ต้องลงไปเจอเสียงอะไร
อืม
ไม่พึงปรารถนา
แต่รถรถรถที่มันเก็บอยู่นะ
ครับ
รถรถเบนซ์เนี่ยมันจะเก็บเก็บพวกเสียงไม่เสียงจะเข้านี่ไง
ครับ ที่เราเลี้ยวลงเมื่อกี้
ใช่
ครับ
มันก็จะดึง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 จะไปก็ไปไม่ได้แล้วก็จะเลี้ยวเลี้ยวก็เลี้ยวไม่ได้เพราะไอ้ไอ้ทางนู้นก็มา
ครับ
เนี่ย
อ๋อเลี้ยวตรงอย่างเดียวดีกว่า
ใช่ เบนซ์เอารถเล็กก็ได้ รถเล็กก็วิ่งมานี่เลย ตัดมานี่เลย หรือจะไปออกตรงนู้นก็ได้ ตรงเมื่อกี้ไม่น่าจะหลงมั้งเมื่อกี้ก็ตามธงไปเรื่อยๆอ่ะ
ได้แล้วครับ
เลี้ยวเข้าไปอ่ะ
ไม่หลงไม่หลง
รถเล็กอ่ะไม่หลงหรอก
ผมได้แล้ว
เนี่ยไงก็มา เนี่ยครับ อันนี้เส้นอ่าบ้านกล้วยไซน้อย
ครับ
อันนี้คือถ้าถ้ามาจากทางกรุงเทพนะครับ ขับรถมาแล้ว เลยมันจะเจอโฮมโปรก่อนซ้ายมือเลยบางใหญ่มานะโฮมโปรซ้ายมือโฮมโปรมาปุ๊บมันจะเป็นปากซอยวัดลาดประดุกยังไม่ต้องเข้า ถ้าขับเลยมีอีกมันจะเจอปั๊มปตทอ่าพอเลยปั๊มปตทมามันจะเป็นถนนนะเข้ามาบ้านกล้วย
ครับ
หน้าปากซอยเมื่อกี้เขาจะเขียนป้ายไว้แล้ววัดวัดภูนพิมลราช
ครับ แล้วก็มีเซเว่นด้วยอยู่เกือบปากซอยครับอ่า
อ่ามีมีเซเว่นอยู่ปากซอยแหละแล้วก็มีสะพานลอยอยู่
ครับ
อ่า มันจะมีสะพานลอยอยู่หน้า อ่าโฮมโปร
อืม
แล้วก็มาสะพานลอยหน้าปากซอยเลย
ครับ
แล้วก็ตามเข้ามาเรื่อยเนี่ยครับ เนี่ยมันจะมีป้ายเนี่ย มันจะมีธงแล้วครับ แต่สังเกตให้ดีครับ ธงมันจะคืนไปกับเสาไฟ จะมองไม่ค่อยเห็นถ้าตรงเข้ามา เข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเห็นเนี่ยครับ
เทศบาล
อันนี้ก็เป็นไอ้เทศบาลโคราช แล้วมองขวามือก็จะเป็นปั๊มปตทจากปั๊มปตทนี้ไปมันก็จะอยู่อีกประมาณ ผมว่าจะเกือบเกือบกิโลอ่ะ ถ้าเราออกมาจากปากซอยวัดนะ ออกมานิดนึงมันก็จะเห็นป้ายปตทอยู่
อ๋อ
ยิงมุมไกลๆมา แล้วก็ตรงเข้าไปครับ คราวนี้มันก็จะเป็นเริ่มเป็นธงนะครับ แถวนั้นสังเกตคือว่าถ้ามาพรุ่งนี้กลางคืนอ่ะ มันจะมีไฟครับ ตรงทางเข้าวัดอ่ะ มันจะมีไฟเนี่ย มันจะเป็นธงแล้วครับ ธงวัดกับธงชาตินี่ครับ
เอาเราเลยทางเลี้ยวบ้านพี่มาอย่างเนี่ย
เลยมาแล้วครับ
โอ้โห
บ้านผมอยู่ตรงนู้นมาแล้วไง ตรงตรงคอสะพานนะ
อ๋อ
เลยมาแล้ว
ถ้าวิ่งกลับไปทางเก่าอาจำได้อยู่ <laughs> วิ่งสวนมาลืมเลย
วิ่งสวนมาอันนี้ครับ
งง
เขาขับมาฟึบเห็นป้ายไหมครับ สีน้ำเงินครับ เนี่ยครับวอลเทคครับ
อ๋อ
บริษัทที่ปีที่แล้วที่เราตู้ลำโพงสาวน้อยครับวอลเทคครับ เนี่ยครับ
ครับ นี่ครับ บริษัทเพื่อน
บริษัทวอลเทคเนี่ยครับ
ของเฮียอ้วนนะครับ
ใช่ที่ว่าบอสกับเสี่ยนนท์มา
ครับ
มาดูลำโพงที่นี่แหละ ก็อยู่ข้างบ้านผม
ผมเข้าผมเข้ามาตั้งแต่สิบห้าปีที่แล้ว ตั้งแต่เริ่มซื้อ
อ่า
power ใช้เข้ามานี่แหละ
พอ พอเราเลยเข้ามานะครับ ตรงนี้มันจะเป็นโลตัสที่สอง โลตัสแรกมันอยู่ตรงอยู่ตรงบ้านผม อันนี้มันจะเป็นโลตัสที่สอง สังเกตเนี่ยเราแต่คืนนั้นอะ
ครับ
ถ้ามากลางคืนมันมีแล้วมันจะเขียนว่าทางเข้า
อ่า
จอดรถ
คนที่
อ่า
คนที่จะมาเที่ยวครับ ให้เลี้ยวเข้าลงลานจอดรถเนี่ย
ถ้า ลงลงลานจอดรถเลย
ครับ
มันจะเป็นทุ่งนา แต่จอดรถได้
ครับ นี่กว้างขวางครับ
อันนี้คนเที่ยว
นี่ครับ กว้างขวาง
อ่า แต่
หมอลำของเราต้อง
แต่หมอลำนี่ต้องเลยมานี่ครับ
หมอลำ เอาเลยมาเข้าตรงนี้นี่มันจะมีซุ้มประตูอยู่
ครับ
เนี่ย มันอาจจะป้ายมันจะไม่ไม่ชัด
อืม
อันนี้จะเป็น
อ๋อเสามันบังนะ
อันอันนี้ไม่ใช่วัดพุทธนะอันนี้เป็นวัดจีน
วัดจีนครับข้างหน้าเป็นวัดจีน
วัดจีนอยู่ข้างหน้าอันนี้วัดพุทธ เราเข้ามา เข้ามาแล้ว เวทีจะอยู่ซ้ายมือครับ ก่อนถึงวัด เป็นลาน
สถานที่จอดรถที่เขาเตรียมไว้ให้อยู่ขวามือ
อันนั้นเป็นของของวง
ตรง ตรงข้ามกับเวที
ใช่ใช่ใช่
ครับสถานที่จอดรถของวง
โอ้
ของวงที่ว่ารถบัสรถหกล้อจะไปจอดครับ
เท่านั้น ครับนี่ครับ ทางเข้ามองจอดรถหมอลำ นี่ครับ
อันนี้ครับ ขวามือ
ทาง ขวามือ
เนี่ย
ครับผมนี่
มันจะเป็นไฟใบพัดอันแรกเนี่ย เนี่ยจอดตรงนี้
นี่ครับประมาณนี้
แล้วก็ ซ้ายมือ อันนี้เดี๋ยวผม
ซ้ายมือนี่คือ
ผมวนเข้าไปดูให้รอบ
ครับ
นี่ครับ
ซ้ายมือจะเป็นลาน
นี่ครับ
แสดง
เวทีตั้งตรงนี้เลย
ครับ
แล้วที่เราเห็นในทุ่งนาก็คือลานจอดรถของคนที่มา
ลานจอดรถของ
มา
ผู้มาชม
ผู้มาชม
ครับ
นี่
โอ้สถานที่กว้างขวางพี่
กว้างกว้างดีอยู่กว้างดี
กว้าง
ตอนแรกผมว่า
หลายพันอยู่นะมันจุได้น่าจะหลายพันอยู่
ผมว่าผมว่ามันจะแคบนะ แต่ว่า
แคบเหรอ
เออพอต้องต้องต้องให้คนที่ตั้งอ่ะ มาดูไง
ครับ
คนที่ตั้งบอกอุ้ยกว้าง
กว้างพี่
กว้างอยู่
เหลือแค่คนเท่านั้นแหละ
อืม
จะมาเยอะเท่าไหร่
<laughs>
แต่
แต่ครั้ง
ถ้าคนมาเยอะก็จะไม่พอใช่ไหม
พร้อมพร้อมพร้อมเสิร์ฟเลยล่ะเนี่ย ห้าพันในสบายสบายแล้ว
อ่า
หลวงพ่อบอกว่าถ้า ถ้าปีปีนี้ได้นะ ปีต่อไปจะปิดถนนนี้เลยเนี่ย
ปีหน้าต่อเลย
ไม่ให้เลยเนี่ย เอาเอาให้คนดูอย่างเดียวเลย
อ๋อ
นี่ครับ หรือ search มาที่นี่ก็ได้ครับ ที่มนลาดเวดดิ้งนี่ครับ
อ๋อ นี่ครับ ตั้งพิกัดมาก็ได้พี่มนต์ลาด
เนี่ย สถานที่
เวดดิ้ง
จัดงานแต่ง
นี่ครับ วัดภูน
อันนี้ก็
พี่มนต์ โอ้ งานแบบไงครับ
เป็น
งานใหญ่งานใหญ่
พ่อค้าไม่ขายก็ต้องพูดถึงครับ เพียบ
นี่
เป็นเตรียมการเพิ่นก็เลยบ่อยากให้เขาเข้ามา
งานเพิ่น
ครับ
มีงานเพิ่นก็เลยไว้เขามาพักนี่
แต่ตรงเนี้ยมันจะเลี้ยวเนี่ยถ้ามาข้างหลังอะมันจะ
แม่นมันก็วุ่นวายเนี่ย
สาวน้อยเพชร
เลี้ยวยาก
มาข้างหลังเข้าไม่ได้หรอก
บ้านแพง อืม
มีออสโฟเอสวันสุดท้าย
ครับ
อ๋อของเราวันแรก
ครับของเราวันแรก
วันเปิดงานครับ ก็ต้องดึงคนมาครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ